อรุณสวัสดิ์จากปีนังอีกวันครับ คือ เดินออกมาฝนก็ตกแล้วนะ เวลาเดียวกับเมื่อวานเลย ยังไงวะเนี่ย เริ่มต้นวันได้ดีฮะ รออยู่ตั้งนานไม่ตก พอเดินออกมาปุ๊บตกเลย ต้องหา หาของกินก่อนนะครับ ก็ เดินออกตรงนี้เลยแล้วกัน ผมไม่เคยเดินซอยนี้ วันนี้ไปปีนังฮิลให้ได้แต่ไปเอามา เฮ้ยครึ้มกว่าเมื่อวานอีกว่ะ ทำไม ในแอปบอกว่าวันนี้ จะ sunny day วะ เรียกกันเนี่ย แต่ไม่ได้ครับ อาจจะเหมือนเมื่อวานคือพอบ่ายๆเย็นๆนี่แดดจัดเลยนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดินไปหาของกิน รอเวลาฝนหยุดก่อน คือ จะหาพวก ก๋วยเตี๋ยวจีนๆกินแล้วนะฮะ น่าจะประหยัดกว่า ถูกกันเยอะ ที่เห็นอันนี้นะ เห็น เบอร์เกอร์คิงนะ มีชุดแบบ Whopper Junior ตกชุดละประมาณ เก้าสิบ บาทอะ เป็น ถูกกว่าข้าวเมื่อวานที่กินที่ ร้านข้าวแกงอีกนะ ก็เลย ไม่กินข้าวแกงละ แต่เมื่อวานอยากกินข้าวไง โอเคนะเดี๋ยวหาของกินดูก่อน มาร้านใกล้ๆที่พักนะ คือ ก็งงๆ แต่ก็คือสรุปแล้ว ร้านเนี้ยหลักๆเขาขายบะหมี่เกี๊ยวนะ ขายบะหมี่เกี๊ยวแล้วก็เครื่องดื่มนะฮะ แต่ว่าที่เราอยากกินนะคือเป็นร้านที่แบบเป็นแผงอยู่ข้างหน้าร้านเขาซึ่งก็สั่งได้แหละ แต่ก็ อย่างน้อยต้องสั่งน้ำที่ร้านนี้ด้วยนะ ก็เลยจัดไปชามะนาวแล้วกัน ลองดู สั่งหมี่ฮกเกี้ยนไป น่าจะคล้ายๆหมี่สปัมที่ภูเก็ตประมาณนั้น ราคาน่าจะรวมๆแล้วรวมน้ำน่าจะสัก สิบ ริงกิต สิบเอ็ดริงกิตก็ แปดสิบบาท โอเค รับได้ครับ ค่าครองชีพที่มาเลนะผมสังเกตละ นอกจากค่าเดินทาง ค่าน้ำมัน ที่ถูกกว่าไทยแล้วเนี่ย อ่านอกนั้นแพงกว่าหมดเลยนะฮะ ทั้งค่ากิน ค่าที่พัก ค่าเที่ยวอะไรต่างๆนะ เอาละ ชามะนาว อืม เหมือนชามะนาวไทยเลยนะ ก็คือชาดำเย็นบีบมะนาวอ่ะ แต่ก็ยังไม่ค่อยหวานดีฮะ สดชื่นดี คือฝนก็ปล่อยๆเนี่ย เดินมาก็เปียกเนี่ย ไม่รู้ว่าจะยังไงนะฮะ แต่มองไปฝั่ง ปีนังฮิลเห็นยังแบบแห้งๆอยู่นะ ก็ยังไงก็ต้องไปครับวันนี้วันสุดท้ายที่อยู่ปีนังแล้วนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ต้องกลับไปที่หาดใหญ่ละ เมนูอาหารจีนที่ปีนังนี่จริงๆต้องบอกว่ารสชาติกลางๆนะ คือกินง่ายแต่อาจจะไม่ได้จัดจ้านเหมือนก๋วยเตี๋ยวที่เมืองไทย เหตุผลอีกอย่างก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่นี่ไม่เน้นการปรุงอาหาร ทำมาแบบไหนก็ต้องกินไปแบบนั้น ก็ถือว่าเป็นการกินเพื่ออยู่ไป เพราะวันนี้เป้าหมายของผมอยู่ที่การไปปีนังฮิล ซึ่งเป็นภูเขาที่อยู่ติดกับเมืองเลย ถ้าเปรียบกับบ้านเราก็คงเป็นเหมือนดอยสุเทพที่เชียงใหม่สามารถขึ้นไปท่องเที่ยวและชมวิวเกาะปีนังจากบนนั้นได้ ซึ่งการเดินทางไปที่ทางขึ้นปีนังฮิลนั้นก็มีหลายวิธีแล้วแต่งบประมาณของตัวเอง แน่นอนว่านักท่องเที่ยวกระเป๋าบางอย่างผม ก็ต้องเลือกวิธีที่ถูกและประหยัดที่สุดนั่นก็คือการนั่งรถเมล์ นี่จึงเป็นครั้งแรกที่ผมได้นั่งรถเมล์ในมาเลเซีย หลังจากที่มีโอกาสไปนั่งมาหลายประเทศแล้ว ข้อสรุปก็คือรถเมล์ที่นี่ค่อนข้างจะทันสมัยมีแอร์ทุกคัน ไม่ต้องกลัวร้อนหรือเปียกฝนที่จะตกลงมาระหว่างทาง ค่าโดยสารก็กลางๆไม่ได้ถูกหรือแพงมาก และสิ่งที่ผมชอบมากในการขึ้นรถสาธารณะในที่ที่ไม่คุ้นเคยแบบนี้ คือเราจะได้มีโอกาสค่อยๆนั่งดูสภาพบ้านเมืองของที่นั่นจริงๆ ได้เห็นผู้คนที่ใช้ชีวิตในวัฒนธรรมที่ต่างออกไป นี่มันคือเสน่ห์ที่หาได้เฉพาะจากการนั่งรถโดยสารสาธารณะเท่านั้นที่เป็นผลพลอยได้มาจากการตัดสินใจไม่เช่ารถมอเตอร์ไซค์ขี่ ไม่งั้นความทรงจำที่ผมจะได้รับจากเมืองท่าเก่าแก่แห่งนี้ก็คงกลายเป็นอีกแบบเลย พอมาถึงป้ายรถเมล์ปลายทาง ผมก็ต้องเดินตากฝนไปอีกประมาณ ยี่สิบ นาที เพราะสายรถเมล์ที่ผมเลือกขึ้น ดันไปไม่ถึงหน้าทางขึ้นเขา ก็เลยต้องเดินลัดเลาะผ่านถนนเล็กๆในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ให้บรรยากาศไม่เหมือนกับวันที่ผ่านมาในย่านเมืองเก่าเจอหมาที่ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง จนกระทั่งผมก็เดินไปถึงทางขึ้นปีนังฮิลจนได้ Yeah. I have to run. ตอนนี้ก็มาถึงทางขึ้นปีนังฮิลแล้วนะฮะ แล้วก็ เอ่อคำเตือนอย่างแรกของคนที่จะมาที่นี่คือ เขาบังคับว่าถ้าจะเข้าไปข้างในเนี่ย ต้องใส่แมสนะ ก็เลยต้องซื้อ เป็นภาคบังคับซื้อแล้วก็รอบๆก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็ต้องมาซื้อที่ร้าน ขายของที่ระลึกของที่นี่เองเนี่ยก็ไอถุง แมสเกาหลีเนี่ย ที่เมืองไทยน่าขายอันละแพ็คละสัก ยี่สิบสามสิบเนี่ยที่นี่ก็หกเจ็ดสิบบาทนะฮะก็ทำก็เตรียมมานะ ถ้าใครต้องถ้าใครคิดจะมาก็เตรียมมานะจริงๆผมก็เตรียมมาแต่ผมไม่ได้เอามาจากโรงแรมแค่นั้นเอง ไม่คิดว่าต้องใช้คือคิดว่าเข้าไปในปีนังฮิลอ่ะไม่ต้องใช้แต่ว่า อันเนี้ยที่เรามาเนี่ยคือที่มันเป็นรถรางขึ้นไปนะครับไม่ใช่เดินขึ้นไปนะ เป็นค่าอ่าเป็นรถรางขึ้นไปคล้ายๆดอยสุเทพ โดยค่าตั๋วเนี่ยคนนอกอย่างเรานะขึ้นลงก็สามสิบริงกิต ก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทสองร้อยยี่สิบบาท ไม่รู้แพงไหม แต่ก็ประมาณนี้แหละฮะ มาเที่ยวต่างประเทศถ้าเป็นคนในนี้เขาก็ได้ถูกกว่าอยู่ละ โอเคครับเดี๋ยวไปขึ้นรถรางกัน
รถรางโดยสารขึ้นไปด้านบนของปีนังฮิลล์นี่ก็ถือเป็นอีกสัญลักษณ์สำคัญของเกาะปีนังเลยครับ ซึ่งรถรางที่นี่เปิดให้บริการมาหลายปีแล้ว และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจนเปลี่ยนรูปแบบรถมาจนถึงปัจจุบัน จากเดิมที่ต้องใช้เวลา สามสิบ นาทีในการขึ้นไปถึงด้านบนสำหรับรถรางรุ่นเก่า ปัจจุบันจะใช้เวลาแค่ ห้า นาทีเท่านั้น โดยความเร็วของรถรางก็เอาเรื่องเลยทีเดียว
บรรยากาศรถราง นี่เดินสวนอะไรไงไม่รู้ บรรยากาศรถรางฮะก็ เร็วนะคือ คือสูงกว่า ขึ้นดอยสุเทพเยอะเลยหมายถึงว่า จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะฮะความสูงเพิ่มขึ้นมาเยอะมาก เมื่อกี้คือปีนังเนี่ยข้างล่างเนี่ยผมว่าไม่น่าเกิน สามสิบสี่สิบ เมตรจากน้ำทะเลนะส่วนที่เราขึ้นมาเพราะมันขึ้นเนินมานิดนึงละ แต่ข้างบนเนี่ย เจ็ดร้อยเกือบแปดร้อยเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับก็แปลว่าขึ้นมาเยอะอยู่นะ ขึ้นมาประมาณเจ็ดร้อยเมตร เกือบแปดร้อยเมตรได้ละผมว่า อากาศก็เปลี่ยนไปเลยนะครับมันครึ้มด้วยแต่ลมนี่เริ่มเย็นเลยเย็นสบายอ่ะ น่าจะเดินเพลินๆนะที่นี่เรามีเวลาทั้งบ่ายนะครับตอนนี้บ่ายสองกว่า คือตอนนี้มาข้างบนแล้วก็กงๆเลยไม่รู้จะไปไหน พยายามตามหาพวกแบบแผนที่ก็ไม่มีนะ คือไม่รู้มีหรือเปล่าแต่ยังไม่เจอเจอป้ายบอกทางก็ เอ่อ ระยะทางที่เดินไปจุดต่างๆก็ไม่ไกลนะมีมัสยิดด้วย มีโรงแรมด้วยมี police station ด้วย ก็คือ น่าจะ ใหญ่อยู่นะฮะไม่มีอะไรแล้วฝั่งนี้ ก็ เดี๋ยวเราเดินไปทางขวาก่อนแล้วกันครับเพราะทางขวาใกล้กว่านะ คือถ้าใครมาเนี่ย เห็นว่ามีแบบเทรลด้วยนะครับก็คือเดินขึ้นมาจากข้างล่างแต่ว่า แน่นอนฮะ ทุกวันเราเดินเหนื่อยแล้วเดินเที่ยวข้างล่างก็เหนื่อยแล้วถ้าต้องเดินขึ้นเขานี่ไม่น่ารอดนะครับเมื่อวานเดินเยอะมากก็เริ่มเจ็บขานิดนึง นั่งรถนี่ก็เพลินดีนะฮะ เริ่มเดินจากไหนยังไม่รู้เลย <laughs> คือส่วนใหญ่เขาก็ไม่เดินกันหรอกเขาก็ ขึ้นรถรางเนี่ยขึ้นมา แต่อากาศดีมากนะครับ เปียกชุ่มฝนน่าจะเพิ่งตกไป แล้วก็มองเห็นวิวข้างล่างละ สวยดี จุดชมวิวอยู่ไหนไม่รู้ ตามหาก่อน เนี่ยตรงนี้ก็มีรถกอล์ฟให้เช่าด้วยนะครับ สามสิบริงกิต นั่งได้ห้าคนไม่รู้นานแค่ไหนนะ ยังคิดอยู่ว่าจะต้องเดินไปทางไหน น่าจะต้องไปทางนั้น เชี่ยตรงนี้ โคตรสวย ขออภัยเสียงก่อสร้างข้างๆนี่ที่เข้ามาด้วยนะฮะ แต่ว่า เฮ้ย โคตรสวยอ่ะ เนี่ยคือ ฝั่งนี้คือ georgetown นะครับ แหลมๆตรงนั้น อ่า ตรงนี้คือ georgetown คือย่านเมืองเก่าที่เราไปมานะ แล้วก็ตึก ตึกสูงเดอะท็อปที่เราพยายามจะขึ้นไปแต่ไม่มีตังค์เมื่อวานนะครับ ก็อยู่ตรงนั้น คือเมืองเก่าเนี่ยจะมีโซนแค่ตรงแหลมแค่นั้นแหละ แล้วก็ อีกฝั่งที่เห็นตรงข้าม แหลมนั่นก็คือ บัตเตอร์เวิร์ดนะฮะ ที่เราขึ้นรถไฟมาลงแล้วก็นั่งเฟอร์รี่ข้ามมานะ ส่วนฝั่งนี้ก็เป็น เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้คือสะพานแขวนนะฮะ ที่ ข้ามจากฝั่งบัตเตอร์เวิร์ดมา georgetown นะฮะ นี่ก็คือสะพานเก่านะที่สั้นกว่านะฮะ แล้วก็มีสะพานใหม่ที่ยาวกว่าอยู่ฝั่งนี้นะ แล้วดูดิ คือแบบ เออเหมือนอารมณ์เหมือน ฮ่องกงกับเกาลูนเบาๆนะครับตรงนี้ คือจริงๆเนี่ย โห สวยนะ คือถ้ามีเวลาผมก็อยากเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่รอบเกาะดูสักทีนะ แต่ว่า มันก็ไม่มีเวลาแล้ว แล้วก็จริงๆอยากสัมผัสบรรยากาศในการเดินแล้วก็นั่งรถเมล์รถโดยสารมากกว่าด้วยฮะ ตรงนี้คือ โคตรสวยอะ ไม่รู้พูดไปเนี่ยได้ยินขนาดไหน <laughs> เพราะว่าเสียงเจียเหล็กดังมาก สวยโคตร
บอกตรงๆว่าตอนแรกผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับที่นี่มาก เหมือนกับที่ไม่ได้คาดหวังกับปีนังมากเช่นเดียวกัน เพราะเดิมทีผมตั้งใจจะแค่แวะเป็นทางผ่านเพื่อไปเมืองอื่น แต่อย่างที่เล่าไปตั้งแต่คลิปแรกที่มาถึงปีนัง ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแผน แต่ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมเริ่มชอบและติดใจเกาะเล็กๆริมชายฝั่งทะเลอันดามันแห่งนี้มากขึ้นทุกที โดยเฉพาะบนยอดเขาสูงแห่งนี้ ผมเลยตัดสินใจที่จะเดินไปเรื่อยๆ ในทางที่ไม่ค่อยมีใครเดินไป สูดอากาศและไอหมอกสดชื่นระหว่างทาง ที่มีเสียงนกและเสียงสัตว์หลายชนิดร้องอยู่เป็นฉากหลัง ผมเดินไปจนเจอจุดชมวิวอีกหนึ่งแห่ง ที่ใน Google Map เขียนไว้ว่า Penang Hill Best View Point แค่ชื่อก็ประทับใจแล้ว แต่ยิ่งได้มองด้วยสายตาตัวเองตอนนั้น มันเป็นความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกจริงๆครับ
ตอนนี้ผมเริ่มเข้าใจแล้วนะ ไอ้แผนที่ที่เจอของปีนังฮิลเนี่ย อย่าไปมองมันน่าจะดีกว่านะฮะ เพราะมันมันไม่เห็นมี Nature Trail Walk ให้เดินแบบอย่างนั้นตามแผนที่เลย มันมีแบบทางที่แบบเป็นคนเดินอะแต่ผมคิดว่ามันเป็นทาง มันเป็นทางเทรลสำหรับขึ้นลงเขาเลยนะครับ มันไม่ใช่เส้นทางท่องเที่ยวบนนี้ฮะ มันคนละอันกัน ผมก็หลงเข้าไปอันสองอันละ ก็ยังไม่ใช่ มันดูมันเดินลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ มันไม่ได้ว่าเดินลัดไปลัดมาได้ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง ตอนนี้ก็เลยเดินย้อนกลับไปตรงใกล้ๆทางที่ขึ้นมา เพราะว่าคิดว่าสะพานแขวนที่เราจะไปเนี่ยมันน่าจะต้องย้อนกลับไปขึ้นตรงนั้นเลยนะฮะ โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วฮะ คือตัว ตัวสะพานแขวนที่ว่าเนี่ย มันก็เป็นของเอกชนอีกเจ้าหนึ่งบนนี้นะครับ ซึ่งยาวนะ คือมีอะไรให้ทำเยอะเลยนะครับบนนี้ แล้วก็ค่าเข้าค่อนข้างแพงนะครับ หกสิบ ริงกิตต่อคนนะครับ ก็ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะฮะ ซึ่งผมคงต้องบายไปก่อนครับ ไม่ใช่อะไรนะ คือ คือดูแล้วมันก็มีอะไรให้ทำค่อนข้างเยอะ แต่ว่า เออ มันน่าจะสวยมากเลย มันน่าจะสวยมาก แล้วก็มีชะนีข้างอะไรให้ชมด้วย มันเป็นพื้นที่อนุรักษ์ด้วยนะครับบนนี้ แต่ว่าปัญหาคือ ผมคิดว่าผมต้องมาอีกรอบแน่ๆ <laughs> เพราะรอบนี้มาคนเดียวไง มันต้องมีรอบสองรอบสามแน่ๆเลย ด้วยราคานี้ก็เลย เก็บไว้มาคราวหน้าดีกว่า ช่วงนี้งบประมาณก็ไม่ค่อยมีนะฮะ เพราะนั้นปีนังฮิลที่เราไปได้นอกจากค่ารถรางขึ้นมา ก็น่าจะประมาณนี้แล้วนะครับ คงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วฮะ คือคงสรุปได้ว่ามันก็เป็น คือรวมๆทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่เป็นที่เดียวนะ มันมีหลายที่ มีคาเฟ่ มีรีสอร์ท มีที่พักนะฮะ คนก็สามารถขึ้นมาเองได้นะครับ หรือว่าจะนั่งรถรางขึ้นมาแบบผม แล้วก็ แล้วแต่ว่าอยากจะมาทำกิจกรรมอะไรที่นี่บ้างนะฮะ คงประมาณนี้ เนี่ย ส่วนนี้ก็เรียกว่า The Habitat Hello
乱入镜。
ตรงนี้ก็เรียกว่า The Habitat จริงๆอยากเข้าแต่ก็ตามที่บอกนะ ไปต่อ
ผมตัดสินใจลงมาจากปีนังฮิลหลังจากที่ค้นพบแล้วว่าไม่มีตรงไหนที่ผมจะไปได้โดยไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอีก โดยการเดินทางลงจากปีนังฮิลผมก็ใช้วิธีเดิมคือรถราง เพราะว่าตั๋วที่ซื้อไว้ก็เป็นตั๋วไปกลับอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อลงมาถึงด้านล่างก็ต้องกลับมาเจอกับอากาศร้อนอบอ้าวที่เหมือนกับพระอาทิตย์ตกลงมาอยู่ใกล้ๆแค่บนยอดหลังคาบ้านหลังข้างๆอีกครั้ง แต่ผมก็เลือกที่จะเดินตากแดดต่อไปจากสถานีรถรางอีกสองกิโลเมตร เพื่อไปยังวัดที่ไม่รู้ว่าจะต้องออกเสียงเรียกชื่อว่าอะไร แต่คนไทยอาจจะเคยได้ยินชื่อว่าวัดเจ้าแม่กวนอิมหรือวัดเขาเต่าแห่งปีนัง ซึ่งเป็นวัดขนาดใหญ่และมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่แปลกตากว่าวัดที่ไทยมากนัก คือผมก็ไม่ใช่คนที่จะเชื่อถือเรื่องศาสนาเท่าไหร่อยู่แล้ว แต่การเดินทางบางทีก็แค่อยากหาสถานที่ที่มันแปลกตาแบบนี้แหละ เหมือนมันทำให้เราได้เรียนรู้ชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนที่ต่างออกไป และมันทำให้เราได้ฝึกทำความเข้าใจผู้อื่นได้มากขึ้น ผมเดินเตร็ดเตร่อยู่ในวัดเป็นเวลาสักพักใหญ่ๆ จนถึงเวลาที่ผู้ดูแลวัดคนหนึ่งเดินมาบอกแกมดุพร้อมสีหน้าขุ่นเคืองนิดๆ ว่าวัดจะปิดแล้วทำไมยังอยู่ที่นี่อีก ซึ่งความดุของคุณป้าที่ดูแลวัดคนนี้ แทนที่จะทำให้ผมรู้สึกไม่ดี มันกลับกลายเป็นตัวช่วยไม่ให้ผมตกรถเมล์คันที่ผมต้องขึ้นเพื่อไปยังจุดหมายต่อไปที่มาถึงพอดี ซึ่งถ้าผมดื้อแล้วกลับออกมาช้ากว่านี้สามสิบวิก็คงต้องรอรถเมล์คันถัดไปกันอีกนานเลย
ตอนนี้มาอยู่ที่ย่าน เกอร์นี่นะฮะเกอร์นี่ ก็ดูแล้วดูเป็นแบบย่านคนมีตังค์หน่อยนะ เพราะว่า เป็นย่านที่จากตรง เมืองเก่าที่เรามองมาเย็นๆที่พามาดูพระอาทิตย์ตกเมื่อวานนะฮะก็จะเห็นตึกสูงเยอะๆนะ แล้วก็มีห้างพารากอนมีอะไรเนี่ยอยู่ข้างหลังเพียบเลยนะครับ มีคอนโดสูงๆ แค่เป็นย่านคนมีตังค์ล่ะ พารากอนนี่ไม่รู้พารากอนเดียวกับไทยไหม แล้วก็เนี่ยฮะมี ตัวสตรีทฟู้ดเนี่ยเดี๋ยวคงหาอะไรกินแถวนี้แต่ขอ เดินรอบๆก่อนนะครับ เนี่ย มีตึกสูงไอ้สองอันที่เราเห็นวันก่อนก็ นี่คือ คืนสุดท้าย ที่ปีนัง จริงๆเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเมื่อกี้บนรถเมล์แอบเห็นร้านเบอร์เกอร์แต่ไม่ใช่แถวนี้นะ แต่ทำน่ากินมากเลยก็เลยอยากกินขึ้นมานะฮะไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่โซนสตรีทฟู้ดแถวเนี้ยก็จะเป็นแบบพวกสเต๊ะพวก มีพวก แล้วก็เหมือนพวกแบบเนี้ย ให้เลือก จิ้มจิ้ม หยิบมาเป็นไม้อะไรอย่างเงี้ยฮะ จะหาเบอร์เกอร์ได้ไหม ไม่รู้เดี๋ยวขอหาของกินก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ออกมาแล้วฮะ จากตรงโซนสตรีทฟู้ดเมื่อกี้ก็ยังไม่มีอะไรเตะตานะมันเดิมๆอ่ะ แล้วก็ออกจะผิดหวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ย คือริมทะเลตรงนี้ เหมือนจะกำลังถมทะเลเพิ่มแล้วก็ ทำ ตึกเพิ่มนะฮะก็เลยมันก็ไม่เห็นวิวอะไรอีก โอ้ กลับไปนั่งชิล แถวเมืองเก่าเหมือนเดิมดีกว่า คือ จริงๆก็คิดอยู่แล้วว่าจะมาหรือไม่มาดีนะครับตรงนี้เพราะว่ามันไกลจากโซนที่เราอยู่ หกเจ็ดโลนะ นั่งรถเมล์กลับอีกก็ขี้เกียจ ก็ตั้งใจว่าจะมาหาอะไรกินแล้วก็ค่อยๆเดินเล่นกลับไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึก ผิดหวังเบาๆ แค่อยากมาให้มันครบทุกโซนไง เราอยู่ในเมืองเก่าอยู่แล้วแล้วก็วันนี้ก็ไปเที่ยวโซนธรรมชาติอยู่แล้ว ก็เนี่ยก็เลยอยากมาโซนตึกสูงบ้าง เผลอก็ ลองทดสอบ ฟาสต์ฟู้ด มาเลดีไหมว่าเหมือนกับไทยแค่ไหนฮะ เนี่ย พาร์คสัน ไปเดินเที่ยวห้างมาเลดีกว่า ห้างหรูน่าจะหรูที่สุดในปีนังแล้วมั้งดูทรงละ นะคือก็ หมดแรงแล้วนะเดินมา วันนี้หนักกว่าเมื่อวานนะถึงแม้จะเดินน้อยยังเดินน้อยกว่าอยู่นะแต่แต่น่าจะเดินพอๆกันกับเมื่อวานละ แต่ว่าวันนี้เดินขึ้นเขาลงเขาเยอะนะ ก็เลยไม่ไหวแล้วฮะหาหิวด้วยเหนื่อยด้วยครับหาอะไรกินในห้างเลยแล้วกันเพราะว่าสตรีทฟู้ดก็เบื่อเบื่อละต้องการแบบรสชาติแบบที่คุ้นเคยบ้างนะฮะ เลยเนี่ยมาจบที่แมคโดนัลล์นะครับ จุดเด่นสำคัญก็คือ ชุดเนี้ย ผมเพิ่มไก่ไปหนึ่งชิ้นนะ ประมาณ ร้อยยี่สิบ บาทไทยเอง เบอร์เกอร์คิงก็ราคาพอๆกันเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นพวก เค เอฟ ซี หรือเท็กซัสเนี่ยแพงกว่าไทยนะ ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นพวกไก่ทอดเนี่ยน่าจะแพงกว่าไทย แต่ว่าถ้าเป็นเบอร์เกอร์นี่ เชื่อได้คบหาได้นะ ถ้ามา ใครมามาเลแล้วก็เบื่อสตรีทฟู้ดก็มาลองดูพวกนี้แล้วกัน ตอนนี้อยู่ห่างจากที่พัก ประมาณ ห้า โลครับ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเดินค่อยๆเดินกลับไปชมวิวไปเรื่อยๆ หรือว่าจะ นั่งรถเมล์นะ พอนั่งรถเมล์ก็ต้องเดินอ้อมไปขึ้นรถเมล์ แล้วต้องเดินอีกนิดหน่อยอยู่ดีก็ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ทุ่มครึ่ง กินก่อนตอนนี้
และแล้วปีนังในภาพจำของผมก็ถูกตัดจบลงตรงนี้แหละครับ เพราะแผนการเดินทางวันต่อมาก็คือการกลับเข้ามาเดินทางในประเทศไทยกันต่อ อย่างที่พูดไปแล้วว่าปีนังนี่คือเป็นที่ที่เหนือความคาดหมายของผมมากที่สุดที่หนึ่งเลยนะ มันมีทั้งเรื่องราวทั้งดีร้าย แต่รวมๆแล้วมันก็เป็นความทรงจำที่ดีในการเดินทางของผม ก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ยังไม่มีโอกาสได้เดินทางไปให้ทั่วมากกว่านี้ แต่ผมก็มั่นใจนะว่าจะต้องได้กลับมาที่นี่อีกแน่นอน แล้วเจอกันใหม่นะ ปีนัง